ก็คงจะผิด เสียงยังดีอยู่เลยอ่ะขอดังๆอีกนิดนึง น่ารักที่สุดเลย ร้องได้ช่วยกันนะคะด้านหลังด้วยนะ ระหว่างความชอบธรรมและความต้องการ ฉันที่อยู่เส้นกลางควรข้ามไปฝั่งไหน ระหว่างเธอที่ฉันชอบกับเขาที่ใจว่าใช่ ฉันควรจะเลือกใครช่วยบอกฉันที เรื่องอย่างนี้ใครไม่เจอก็คงไม่เข้าใจ ก็ไม่คิดว่าจะกลายเป็นคนแบบนี้ อยู่กับเธอฉันก็คงเหงา อยู่กับเขาก็กลายเป็นคนไม่ดีจุดนี้ ตอบข้อไหนก็คงจะผิด จุดนี้ ตอบข้อไหน ก็คงจะผิด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะตอบข้อไหนก็ผิดนะคะ โอ้ยตายแล้วน่ารักจริงๆเลย กลับไปอย่าลืมไปซื้อยาแก้เจ็บคอด้วยนะ น่ารักมากขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ กับงานเพลงช้าๆซึ้งๆนะคะกับอัลบั้มชุดล่าสุดแล้วก็วันนี้ตั๊กแตนทำโชว์พิเศษนะคะมาฝากทุกๆคนนะคะก็หวังว่าพี่น้องแฟนๆคงจะชื่นชอบกับโชว์ใหม่ของตั๊กแตนนะคะตั้งใจทำมามากๆเลยกับโชว์ช่วงต่อไปนี้จะเป็นโชว์พิเศษนะคะที่ตั๊กแตนได้นำเพลงนำมา cover ใหม่นะคะแล้วก็นำมาร้องใหม่นะคะแล้วก็ได้ใช้ในคอนเสิร์ตใหญ่มาแล้วนะคะกับคอนเสิร์ตของพี่ก๊อตจักรพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมมาเซอร์ไพรส์แฟนๆทุกท่านด้วยนะคะอ่ะมอบโชว์ชุดนี้ให้เลยละกันนะคะ คนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกินแต่กลัวจะเพลอจนเพลอทำเกินหน้าที่ ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที จึงทำเท่าสิ่งที่มี ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ ห่วงอยู่ไกลๆจะได้ยิ้มให้ด้วยสายตา คอยเป็นธุระ ในเรื่องที่พอช่วยได้ ขอโทษบางครั้งที่ต้องเหินห่างและมีบางครั้งที่เคยขัดใจบางอย่างที่ขอมาไปเจ้าที่หัวใจ ห่วงแหน คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้เหงาก็เข้าใจแต่ไม่อาจให้ลืมอ้อมแขน คนที่ไม่ใช่แฟนทุกแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามหาน้ำใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน ภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงาก็เข้าใจแต่ไม่อาจให้ลืมอ้อมแขนคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามหาน้ำใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟนภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ อยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยากเป็นชู้ อยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยากเป็นชู้ แฟนของใครโทรมา ฝากน้ำตาไว้ที่แก้มของฉัน เขาโทรมาร้องรำพันบอกว่าคนของฉันนั้นมีเขาเป็นเจ้าของ เป็นแฟนของเธอใช่ไหม หรือเป็นใครถึงโทรมาเรียกมาร้อง เจ้าหัวใจมีเจ้าของบอกตรงๆสักคำได้ไหมไม่ต้องหลอกกัน สิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไปสิ่งที่ใจรู้ไม่เท่าทันบอกเขาอีกทีว่าฉันก็ยังเสียใจ อยากเป็นคนรักไม่ได้อยากเป็นชู้ ถ้าฉันรู้ฉันจะรักเธอไหม ความผิดของฉันคือไม่รู้และไม่ตั้งใจ ไม่คิดโทษใครนอกจากใจฉันเลย ที่ไม่รักดี ขอให้เราเลิกกัน ขอให้มันสิ้นสุดเพียงแค่นี้ ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้อยากรักไม่อยากเป็นชู้ สิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไปสิ่งที่ใจรู้ไม่เท่าทันบอกเขาอีกทีว่าฉันก็ยังเสียใจ อยาก เป็นคนรักไม่ได้อยากเป็นชู้ ถ้าฉันรู้ฉันจะรักเธอไหม ความผิดของฉันคือไม่รู้และไม่ตั้งใจ ไม่คิดโทษใคร นอกจากใจฉันเอง ที่ไม่รักดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอ้โห ผ่านไปแล้วนะคะเมเล่ชุดใหญ่เลยนะคะสองชุดใหญ่นะคะ เป็นไงคะข้างล่าง ข้างล่างเหนื่อยไหม ร้อนไหมคะ ฮะ ยังไม่ร้อนอีกเหรอ ไม่ร้อนได้ไงก็ตั๊กแตนเอาหัวใจของทุกคนมากอดไว้ มีกระโถนไหม โอ้ยก็โชว์ชุดใหญ่นะคะผ่านไปแล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเป็นโชว์ที่ตั๊กแตนตั้งใจจัดมาทำมาเพื่อทุกท่านนะคะก็หวังว่าแฟนๆคงจะชื่นชอบกันนะคะอ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ จ๋า โอ้โหพัดให้เลยเหรอ น่าสงสารเนาะ แฟนคลับเขาก็น่ารักตรงนี้แหละจะน่ารักกว่านี้มาเอาตังค์มายืมร้อยหนึ่งเถอะ <laughs> ผมควักให้จริงด้วย <laughs> ล้อเล่นเอาละค่ะขอบคุณมากๆเลยวันนี้แฟนๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งหมดอยากรู้จังเลยไหนใครที่ซื้ออัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดของแตนบ้างแล้วคะ โอ้โหบางคนยกสองมือซื้อแผ่นแท้หรือเปล่าคะ แผ่นแท้ไหม ฮะ ขอบใจกลับบ้านไปเลยป่ะสามแผ่นร้อยได้รักกันจริงต้องช่วยกันซื้อแผ่นแท้นะคะอย่าลืมนะวันนี้สำหรับแฟนๆที่ยังไม่มีแผ่นแท้ตั๊กแตนนะคะวันนี้ตั๊กแตนนำมาฝากด้วยนะคะนี่เลยเป็น วี ซี ดี คาราโอเกะนะคะอัลบั้มชุดล่าสุดของแตนนะคะวันนี้มาพร้อมกับลายเซ็นนะคะตั๊กแตนเซ็นให้แล้วด้วยนะคะทุกแผ่นเลยเซ็นเองกับมือนะคะแล้วก็แถมโปสการ์ดให้ด้วยนะคะอ่าหนึ่งแผ่นนะคะติดต่อได้ที่พนักงานของเราด้านข้างเวทีได้เลยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะพร้อมกับลายเซ็นนะ อะไรนะ ฮะ ว้ายอย่าคิดว่าตั๊กแตนเอามาขายนะไม่ได้เอามาขายนะคะ อ่าเอามาจำหน่ายค่ะ <laughs> อ่ะขอบคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวกลับมาฟังช่วงผลงานเพลงช้าๆกันต่อเลยนะคะกับเพลงนี้ค่ะ ร้องได้ช่วยกันร้องนะคะผลงานเพลงเก่าๆของตั๊กแตนนะคะ เกิดอะไรกับความรักเรา สิ่งดีนี้ในวันเก่า